สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ผมพามาดู วิธีการยกเสาตั้ง ลงหลุมนะครับผมนะ หลังจากที่เราตั้งระดับน้ำ เทพื้นหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับจะต้องดึงเชือกนะ ดึงเชือกเอ็นครับผมนะ ดึงเชือกเอ็นวัดระดับความกว้างของตัวบ้านนะครับผมว่าเสา ทั้งสองด้านนะครับผมนะ เป็นกากบาทนะครับเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะกากบาทแบบนี้นะ สองฟากนะครับผมนะแนวกว้างกับแนวยาวให้ตัดกันนะครับผมนะ แล้วเอาเสาวางตรงนี้ด้านนี้ครับผมเหลี่ยมด้านในเนี่ย เห็นไหมครับ ให้อยู่ด้านเหลี่ยมด้านในของตัวเชือกนะครับผมนะ แล้วทีนี้ใช้เสาค้ำยันนะครับผมนะ ตอนที่เรายกขึ้นไปใช้เสาค้ำยันทันทีนะครับผมนะ และหลังจากนั้นค่อยถอดเสาค้ำยันนะ แล้วค่อยขยับเสาให้ตรงถึงจะตอกให้ แข็งแรงอีกครั้งหนึ่งครับผมนะครับผม เนี่ยทุกเสาจะเป็นยังไงไหมจะมีเสาจะมีการตอกเสาค้ำยันนะครับผมนะ เสาทุกต้นจะมีการดึงเชือกนะครับผมนะดึงเชือกแนว
เหลือ24ดอก วันนั้นใช้3
กว้างกับแนวยาวครับผมจะเป็นมุมฉากนะ ในเสาด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับดูนะครับ
พอไม่เทคาน นะ
จะมีการดึงเชือกนะ
เพราะว่าเทคานมันเทต่ำอยู่แล้วมันดินถมอยู่แล้ว
ดึงเชือกครับผมนะแนวกว้างกับ
น่าจะพออยู่แล้วมั้ง
แนวยาวครับผมนะ โดยใช้ผังเดิมนะที่เราเคยใช้นะ
ไม่ดินอยู่น้ำ
ผังเดิมตัวที่เราเคยใช้ตอนวัดตอนเท
นี่ก็ผมเขียวยังไม่ทิ้งหรอก
ก้นหลุมนะครับผมนะ จะสังเกตเห็นว่าครับทุกเสาทุกต้นนะช่างก็จะมีการดึงเชือกนะ ดึงเชือกกากบาทไว้นะครับ เห็นไหมฮะดึงเชือก ตั้งเหลี่ยมนะครับผมนะเดี๋ยวนี้เอาเสาวางบนเหลี่ยมนะ แล้วก็ใช้เสา ค้ำยันนะครับผมนะ ตอนยกขึ้นไปให้ค้ำยันชั่วคราวไว้ก่อนนะครับผมนะเพราะกันมันล้มนะครับทีนี้หลังจากนั้นเราค่อยถอดออกมาแล้วถึงจะ ตั้งให้มันตรงเป็นแนวดิ่งอีกครั้งหนึงนะครับผมนะขยับพอได้ที่แล้วถึงนี้ค้ำยันอย่างแน่นหนานะครับผมนะกันมันล้มนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะกวนปูนครับผมเทฐานล่างนะ ไม่จำเป็นต้องเทเต็มหลุมนะครับผมเทประมาณครึ่งหลุมก็ได้นะครับผมนะ หลังจากนั้นเราจะใช้ดินกลบนะครับผมนะ นี่ดูครับเสาทุกต้นนะที่ช่างทำ
เขาบอกว่าไว้เสียบคานไม่ใช่เหรอ
จากกากบาทหมดเลยนะครับจะมีเชือก
เขาเทหลุมครึ่งหนึ่งใช้ไปเสียบคาน
เห็นไหมครับ จะเป็นกากบาทหมดเลยนะ เสาทุกต้นนะครับ จะมีเชือกกากบาทนะครับ เราจะวัดนะเสาแต่ละต้น ห่างระยะเท่าไหร่ครับผมให้มันพอดีฮะ ให้มันพอดีครับผมวัด เขาวัดไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่ขุดหลุมนะครับ ตัวหลังจากนั้นก็เทนะแล้วทีนี้เราปล่อยให้มันแห้งก่อนนะถึงจะทำอย่างอื่นได้นะครับ ต้องรอให้มันแห้งก่อนนะ ต้องรอให้มันแห้งก่อน นะครับ ก็คือยกเสาวางก้นหลุมเลยครับผมนะเพราะก้นหลุมเราตั้งระดับมาแล้วเราได้เทพื้นมาแล้วนะครับผมนะมันจะเสมอนะครับผมนะ นะครับผมเสาทุกต้นจะเป็นแนวเดียวกันหมดเลยนะ ดูนะครับ พอเราดึงเชือกไว้นะดึงเชือก ส่วนการผสมปูนครับเหมือนกันนะครับผมนะ กับเทฐานหลุมนะครับผมนะคือ ปูนแดง1กระสอบครับผม ทราย12นะหิน10ใช้เหมือนกันนะครับผมนะ เดี๋ยวครับ ดูนะครับ ค้ำยันทุกต้นนะครับผมนะค้ำยันทุกต้น โดยอาศัยผังที่เราตอกแต่แรกนะครับผมนะอาศัยผังนะ เวลาดึงเส้นครับผมนะมันจะมีตำแหน่งที่เรามาร์กไว้อยู่แล้วนะ เราตอกตะปูไว้ตั้งแต่แรกนะครับผมนะ เห็นไหมครับ จะมีการตอกตะปูไว้ตั้งแต่แรกนะตอนนี้นะ เห็นครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะ ต้องทิ้งให้แห้งครับผมนะให้เสาแห้งก่อนสัก 2-3 วันก่อนนะครับผมนะ ถึงจะทำคานบนครับแล้วทำหลังคาได้นะครับผมนะนี่บ้านเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับผมนะ เป็นบ้านชั้นเดียว นะครับครับสวัสดีครับผม